นะมองไม่เห็นร้านพี่พิมพิมพ์เหรอคะใช่ไหมตามนี้เลยเปล่าตามนี้เลยไหมอะนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองเพลงเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแวะไปที่ร้านนะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนะอ่ะนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ะเป็นไงคะวันนี้อยากฟังผลงานเพลงอะไรอีกไหมเอ่ย แนะนำได้นะเดี๋ยวถ้าร้องได้จะร้องให้ฟังนะจ๊ะจริงๆแล้วเตรียมมาแบบเยอะมากเลยแหละนะคะอีกสักเพลงแล้วกันเมื่อกี้ร้องแต่เพลงลูกทุ่ง ขอเพลงแบบ สตริงเก่าๆสักเพลงได้ไหม เจ็บนิดนึงอะไม่เจ็บเยอะเจ็บนิดเดียวพอ <laughs> มอบให้วัยรุ่นเขาหน่อยนะคะ วันนี้กลับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมากๆเลยนะคะหลายคนมารอกันตั้งแต่ โอ้โหห้างเปิดก็มี นะคะ บอกว่าโอกาสหน้าแบบจะได้มารับใช้ทุกท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้ยังไม่ไปไหนนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนขอบพระคุณค่ะ โอ้โหอันนี้จากไหนคะ
นครสวรรค์ครับ
จากนครสวรรค์ขอบพระคุณค่ะ โอ้โหฝรั่งน่าทานมากน้ำฝรั่งด้วย
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจเอาความรักที่มอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าเธอ เจ็บอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
สรุปแล้วเราเป็นคนเก่าแล้วเราเป็นคนใหม่อะแม่ <laughs> เราเป็นคนใหม่ใช่ไหมเออเขาถึงเราถึงไล่เขาไปหาคนเก่าใช่ไหมอ๋อมันอย่างนี้นี่เองนะเนี่ย
เจอกันก็ไม่ต้องไปทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปดังกับเขา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ใจเอาความรักที่มอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง เธอได้รู้ที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อยากให้เธอได้มาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง เธอได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย เจ็บอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
หายเหนื่อยแล้วนะตอนนี้ เชื่อว่าหลายคนที่กำลัง เดินซื้อหาจับจ่ายของใช้หลายๆท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ใคร